เขาพูดเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งพังทั้งชีวิต ลูกของเธอถูกตัดสินว่าไร้ค่า ต่อหน้าทุกคนในบ้านที่เธอเคยเรียกว่าครอบครัว คืนหนึ่งเธอถูกไล่ออกมา อุ้มลูกด้วยหัวใจที่แตกสลาย เช้าวันถัดมา แม่สามีเผาทะเบียนบ้าน เผาชื่อ เผาศักดิ์ศรี แต่สิ่งที่ถูกเผา อาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่สูญหาย เพราะจากผู้หญิงที่ไม่มีแม้แต่ที่ยืน เธอกำลังจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าดูถูกอีก เรื่องนี้ยังไม่จบ และตอนจบ อาจทำให้คุณหายใจไม่ออก ถ้าคุณคิดว่าความเจ็บปวดมีขีดจำกัด เรื่องนี้จะพิสูจน์ว่าคุณคิดผิดเสียงประตูห้องนั่งเล่นปิดดังสนั่น ผนังสีครีมสั่นสะเทือนเล็กน้อยเหมือนหัวใจของฉัน แสงไฟสีขาวสาดลงบนพื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคนอื่นยังลอยค้างอยู่ในอากาศ เขายืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาแข็งกร้าว เสียงต่ำเย็นราวกับโลหะ เขาพูดว่าลูกฉันไม่เท่ากับคนของฉัน คำพูดตกกระแทกหู ลมหายใจของฉันสะดุด มือของฉันสั่น อ้อมแขนแนบทารกแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เขาชี้นิ้วไปที่ประตู สั่งให้ออกไป ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีความเมตตา พื้นบ้านเย็นจนเท้าเจ็บ น้ำตาหยดลงโดยไม่รู้ตัว เสียงร้องของลูกเบาและสั่น คืนนั้นเงียบผิดปกติ ลมพัดผ่านหน้าต่างแตก กลิ่นฝนชื้นเกาะติดผิว เช้าตรู่แสงอาทิตย์สีหม่นลอดเข้ามา ฉันกลับมายืนหน้าบ้าน หัวใจเต้นระรัวเหมือนลางร้าย แม่สามียืนอยู่กลางลาน ใบหน้าเรียบเฉย มือกำไฟแช็ก กองเอกสารวางบนถาดเหล็ก กระดาษสีฟ้าขาวที่คุ้นตา ชื่อของฉันอยู่บนนั้น เปลวไฟลุกพรึบ เสียงกระดาษไม่แตกดังกรอบ กลิ่นควันฉุนแสบจมูก ทะเบียนบ้านค่อยๆม้วนงะ ตัวอักษรหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนตัวตนของฉันกำลังถูกลบ แม่สามีมองมา แววตานิ่งสงบ ราวกับทำสิ่งที่ควรทำมานาน ฉันอุ้มลูกแน่นขึ้นอีก ผิวของเขาอุ่น ตรงข้ามกับความเย็นในอกของฉัน เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เงาของใครบางคนทอดยาวบนพื้น ก่อนที่ฉันจะหันกลับไปดูว่าใครกำลังยืนอยู่ตรงนั้นเงานั้นหยุดนิ่ง ก่อนจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ชัดเจน หนัก และเย็นชา เขายืนอยู่ตรงนั้น สามีของฉัน ผู้ชายที่เคยสัญญาว่าจะปกป้องฉันตลอดชีวิต แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าเขา แต่ไม่อาจทำให้ดวงตานั้นอบอุ่นขึ้นได้ มีเพียงความว่างเปล่า แม่สามีดับไฟแช็ก โยนซากกระดาษที่ไม่เกรียมลงถังเหล็ก ควันสีเทาลอยขึ้นช้าๆ ฉันสูดลมหายใจ แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศไม่พอ อกแน่น ลำคอแห้งผาก เขามองลูกในอ้อมแขนฉัน สายตานิ่ง ไร้ความผูกพัน เสียงเด็กร้องดังขึ้น เหมือนรับรู้ถึงความไม่ปลอดภัย มือเล็กๆกำเสื้อฉันแน่น ฉันเอื้อมมือไปลูบหลังลูก พยายามปลอบ ทั้งที่หัวใจของฉันกำลังแตกสลาย แม่สามีเอ่ยปาก น้ำเสียงเรียบ เด็ดขาด เธอบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีที่สำหรับคนอย่างฉัน ไม่มีชื่อ ไม่มีตัวตน ไม่มีสิทธิ์ คำพูดนั้นแทงลึก ลึกยิ่งกว่ามีด เจ็บยิ่งกว่าความหิวหรือความหนาว ฉันมองไปรอบบ้าน บ้านที่ฉันเคยทำความสะอาดทุกมุม บ้านที่ฉันเคยหัวเราะ และเคยร้องไห้ พื้นหินอ่อนยังเงางาม ผ้าม่านยังปลิวไหว แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า สามีของฉันไม่พูดอะไร เขาเพียงพยักหน้า เหมือนเห็นด้วยกับทุกอย่าง หัวใจฉันหล่นวูบ เหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางปีนขึ้น ฉันอยากถาม อยากตะโกน อยากร้องขอความยุติธรรม แต่เสียงทั้งหมดติดค้างอยู่ในลำคอ เหลือเพียงน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ฉันก้มมองลูก แก้มเล็กแดงระเรื่อ ดวงตาใสซื่อ เขาไม่รู้เลยว่าโลกของเขากำลังถูกทำลาย ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ ฉันรู้สึกผิด รู้สึกเจ็บ รู้สึกโกรธตัวเอง ที่เคยเชื่อคำสัญญา ที่เคยคิดว่าความรักจะปกป้องเราได้ แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมแรงจนแสบจมูก เธอมองฉันจากหัวจรดเท้า สายตานั้นบอกชัด ฉันไม่เคยมีค่า มือของฉันกำเสื้อแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือ เพื่อไม่ให้ทรุดลงต่อหน้าเขาทั้งสอง ฉันหันหลัง ก้าวแรกหนักอึ้ง เหมือนแบกทั้งโลกไว้บนบ่า เสียงประตูบ้านเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะหน้า น้ำตาไหลแรงขึ้น ฉันก้าวออกไปพร้อมลูกในอ้อมแขน โดยไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร รู้เพียงว่าข้างหลังไม่มีที่ให้กลับไป แต่ในอกลึกๆท่ามกลางความเจ็บปวดและสิ้นหวัง บางสิ่งเริ่มก่อตัว บางสิ่งที่เงียบ มืด และกำลังรอเวลาตื่นขึ้นก้าวต่อไปของฉันสั่นไหว พื้นถนนหยาบกระด้างกว่าที่คิด ฝ่าเท้าเจ็บ แต่ไม่เจ็บเท่าหัวใจ เสียงประตูปิดดังจากด้านหลัง ดังชัด เหมือนตัดขาดทุกอย่างที่เคยเรียกว่าครอบครัว ฉันยืนอุ้มลูกอยู่กลางแดด เหงื่อผสมกับน้ำตาไหลลงข้างแก้ม รสเค็มติดริมฝีปาก รถผ่านไปมา เสียงเครื่องยนต์ดังไม่ขาดสาย แต่โลกของฉันกลับเงียบงัน ฉันมองลูก ดวงตาเล็กๆมองกลับมา บริสุทธิ์ ไร้เดียงสา มือเล็กแตะที่แก้มฉัน เหมือนสัมผัสได้ถึงความสั่นไหวในตัวแม่ หัวใจฉันบีบรัดแน่นขึ้นอีก ฉันกระซิบขอโทษ ทั้งที่รู้ว่าลูกยังไม่เข้าใจ ขอโทษที่พาเขามาเกิดในชีวิตที่โหดร้าย ความทรงจำไหลย้อนกลับมา วันที่เขาเคยจับมือฉัน วันที่เขาเคยยิ้มให้ลูกครั้งแรก ภาพเหล่านั้นแตกกระจาย เหมือนกระจกที่ถูกเหยียบซ้ำ ไม่เหลือชิ้นดี ฉันนั่งลงริมฟุตบาท แขนเริ่มล้า หลังเริ่มปวด แต่ยังคงกอดลูกแน่น ท้องฟ้าดูสูงเกินเอื้อม เมฆเคลื่อนช้าๆ เหมือนเวลาเยาะเย้ยความเจ็บปวดของฉัน ฉันถามตัวเองในใจ ว่าฉันผิดอะไร แค่เป็นภรรยา แค่เป็นแม่ คำตอบไม่มี มีเพียงความว่างเปล่าที่ขยายใหญ่ขึ้นทุกวินาที เสียงหัวเราะของใครบางคนดังมาจากร้านข้างทาง เสียงธรรมดา แต่แทงใจฉันอย่างรุนแรง เพราะฉันรู้ ฉันไม่มีสิทธิ์หัวเราะแบบนั้นอีก โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นเบาๆ หน้าจอสว่างขึ้น แต่ฉันไม่กล้าดู ฉันกลัว กลัวว่าโลกจะใจร้ายกับฉันมากกว่านี้ กลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลย ฉันกอดลูกแน่นกว่าเดิม ราวกับเขาเป็นสิ่งเดียวที่ยึดฉันไว้กับโลกนี้ ลมหายใจของลูกอุ่น สม่ำเสมอ ช่วยประคองฉันไม่ให้แตกสลายตรงนั้น ในอกฉันยังเจ็บ ยังหน่วง ยังร้องไห้ไม่หยุด แต่ลึกลงไปกว่านั้น ใต้ความเจ็บทั้งหมด มีไฟเล็กๆเริ่มลุกขึ้นอย่างเงียบงัน ไฟของแม่ ไฟของคนที่ถูกเหยียบย่ำ ไฟของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีก ฉันค่อยๆลุกขึ้นยืน ขาสั่น แต่ยังยืนได้ สายตาฉันมองไปข้างหน้า ถนนยาว ไม่รู้จุดหมาย ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ แต่ฉันรู้ ว่าฉันจะไม่ยอมให้ลูกของฉัน ถูกใครดูถูก ถูกใครเผาทิ้ง เหมือนชื่อของฉันในเช้าวันนั้น หัวใจฉันเต้นแรง ทุกจังหวะเต็มไปด้วยความเจ็บ และความมุ่งมั่นที่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆฉันก้าวเดินต่อ แต่ละก้าวหนักหน่วง เหมือนลากอดีตทั้งชีวิตไปด้วย เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดในหู สลับกับเสียงร้องแผ่วของลูก หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ แดดเริ่มแรงขึ้น ผิวแสบ เหงื่อไหลซึม แต่ฉันไม่หยุด ฉันไม่รู้ว่ากำลังเดินไปไหน รู้เพียงว่าต้องเดิน เพราะถ้าหยุด ฉันอาจล้มลงและไม่ลุกขึ้นมาอีก ภาพบ้านหลังนั้นยังติดตา เปลวไฟ ควัน และสายตาเย็นชาของแม่สามี เสียงกระดาษไม่ยังดังอยู่ในหัว กรอบ แตก เหมือนบางอย่างในตัวฉันที่พังไปแล้ว ฉันนึกถึงชื่อของตัวเอง ชื่อที่ถูกเขียนอยู่ในทะเบียนบ้าน ชื่อที่เคยมีค่า วันนี้ชื่อของฉันกลายเป็นเถ้าถ่าน ลอยหายไปในอากาศ ไม่มีใครสนใจ ลูกขยับตัวในอ้อมแขน ร้องเบาๆ เหมือนขอความอบอุ่น ฉันก้มหน้าลง แก้มของลูกแนบอกฉัน ความอุ่นนั้นทำให้ฉันน้ำตาไหลอีกครั้ง ฉันสัญญาในใจ สัญญาอย่างเงียบๆ ว่าจะไม่ให้ใครมาพรากศักดิ์ศรีของลูกไป ถนนเริ่มคุ้นตา ร้านค้า ป้ายรถ เสียงคนพูดคุย แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่นอกโลกของพวกเขา โลกที่ยังหมุน ในขณะที่ของฉันหยุดนิ่ง มีคนมองมา สายตาสงสัย บางสายตาเวทนา ฉันหลบตา ไม่อยากอธิบาย ไม่อยากเล่า เพราะไม่มีคำไหนอธิบายได้ว่าการถูกครอบครัวของตัวเองเผาทิ้ง มันเจ็บแค่ไหน แขนฉันเริ่มชา หลังปวดร้าว แต่ฉันยังอุ้มลูกแน่น ความเจ็บทางกาย ยังน้อยกว่าความเจ็บในใจ ฉันคิดถึงวันที่คลอดลูก วันที่ฉันนอนอยู่บนเตียงเย็นเฉียบ มือของฉันกำผ้าปูแน่น เขาเคยยืนอยู่ข้างเตียง เคยบอกว่าลูกคือทุกอย่าง เสียงนั้นยังชัด แต่วันนี้คำพูดเหล่านั้น กลายเป็นมีด ที่ย้อนกลับมาแทงฉัน น้ำตาหยดลงบนผมของลูก ฉันรีบเช็ด กลัวเขาจะรู้สึก ฉันไม่อยากให้ลูกจดจำ ภาพของแม่ที่อ่อนแอ แตกสลาย แต่ความจริงคือ ฉันกำลังพังอยู่ข้างใน ฉันหยุดยืนหน้าป้ายรถเมล์ ขามั่นคงไม่พอจะก้าวต่อ หัวใจเต้นแรง เสียงประกาศรถดังขึ้น ผู้คนขึ้นลง แต่ฉันยังยืนนิ่ง มือของฉันสั่น ไม่รู้ว่าเพราะเหนื่อย หรือเพราะความกลัว ฉันไม่รู้ว่าจะพาลูกไปที่ไหน ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไร ฉันรู้เพียงว่า ตั้งแต่วินาทีที่ทะเบียนบ้านถูกเผา ชีวิตของฉันก็ถูกผลักออกจากโลกเดิม และในความเงียบงันนั้น ความเจ็บ ความโกรธ และความรักที่มีต่อลูก กำลังค่อยๆหลอมรวมกัน กลายเป็นบางสิ่งที่ฉันเองก็เริ่มกลัว ว่ามันจะพาฉันไปถึงจุดไหนต่อไปรถเมล์คันหนึ่งจอดตรงหน้า ประตูเปิดออกพร้อมเสียงลม แต่ฉันยังยืนนิ่ง ฉันมองขั้นบันไดสูงนั้น เหมือนมองอนาคตที่ยังไม่กล้าก้าวขึ้นไป หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ลูกเริ่มมาแง เสียงร้องดังขึ้น สั่น และอ่อนแรง ฉันขยับตัว ก้าวขึ้นไปหนึ่งก้าว แขนสั่น ขาอ่อน สายตาของผู้โดยสารหันมามอง บางคนหลบ บางคนจ้อง แต่ไม่มีใครถาม ฉันนั่งลงตรงเบาะหลัง ที่นั่งแข็ง เย็น เหมือนตอกย้ำความจริง รถเคลื่อนตัว บ้าน ถนน ร้านค้า ค่อยๆถอยห่าง ฉันไม่รู้ว่ากำลังหนี หรือกำลังเริ่มต้น รู้เพียงว่าทางข้างหน้าไม่มีที่ให้ย้อนกลับ เสียงเครื่องยนต์สม่ำเสมอ เหมือนกล่อมให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุด ฉันมองเงาสะท้อนบนกระจก ผู้หญิงหน้าซีด ดวงตาแดง ผมยุ่ง ฉันแทบจำตัวเองไม่ได้ จากผู้หญิงที่เคยมีบ้าน มีสามี มีนามสกุลเดียวกัน ตอนนี้ฉันเหลือเพียงลูก และลมหายใจที่ยังเดินต่อ มือของฉันลูบหลังลูกช้าๆ พยายามให้เขาหลับ ทั้งที่ใจของฉันไม่มีวันสงบ ความกลัวคืบคลานเข้ามา กลัวความหิว กลัวความหนาว กลัวคืนแรกที่ไม่มีหลังคา แต่เหนือความกลัวทั้งหมด มีความโกรธที่ค่อยๆชัดขึ้น ความโกรธที่ถูกเหยียบ ถูกตัดขาด ถูกตัดสินว่าไร้ค่า ฉันกำหมัดแน่น เล็บจิกเนื้อ เพื่อย้ำว่าฉันยังมีชีวิต รถเมล์เลี้ยวผ่านสี่แยกใหญ่ แสงไฟจราจรสะท้อนตา สีแดง สีเหลือง สีเขียว ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงไฟแดง ถูกบังคับให้หยุด ทั้งที่โลกไม่หยุดรอ ลูกหลับลงในที่สุด ใบหน้าเล็กสงบ ลมหายใจสม่ำเสมอ ภาพนั้นทำให้ใจฉันเจ็บ และเข้มแข็งพร้อมกัน ฉันโน้มหน้าลง หน้าผากแตะผมของเขา กลิ่นอ่อนๆของน้ำนมยังติดอยู่ ฉันบอกตัวเองในใจ ว่าไม่ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมให้ลูกต้องก้มหน้าเหมือนฉันวันนี้ รถเริ่มชะลอ ป้ายถัดไปใกล้เข้ามา ฉันยังไม่รู้ว่าจะลงหรือไม่ แต่หัวใจฉันรู้ดี ว่าสิ่งที่ถูกเผาไปในเช้าวันนั้น ไม่ใช่แค่ทะเบียนบ้าน มันคือความเป็นภรรยา ความเป็นคนในครอบครัว และความเชื่อใจทั้งหมดที่ฉันเคยมี เหลือเพียงแม่คนหนึ่ง กับลูกในอ้อมแขน ที่ยังต้องยืนหยัด แม้จะยังสั่น แม้จะยังเจ็บ แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง และในความสั่นไหวนั้น บางอย่างยังคงเต้นอยู่ในอก แรงขึ้น ชัดขึ้น เหมือนหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ แม้โลกทั้งใบจะพยายามผลักมันให้ล้มลง รถเมล์จอดอีกครั้ง เสียงเบรกดังแหลม สะเทือนถึงอกฉัน ผู้โดยสารบางคนลุกลง บางคนขึ้นมาแทน แต่ฉันยังนั่งอยู่ที่เดิม มือของฉันเริ่มชา แต่ยังโอบลูกไว้แน่น เหมือนกลัวว่าโลกจะดึงเขาไปจากฉัน หัวใจยังเต้นแรง ทุกจังหวะเหมือนย้ำเตือน ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันหลับตาลงชั่วครู่ ภาพเปลวไฟกลับมาชัดอีกครั้ง กระดาษที่ม้วนงะ ชื่อของฉันที่หายไป ความรู้สึกอัปยศไหลขึ้นมา เหมือนคลื่น กระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันเคยเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่ เคยก้มหน้าให้ด้วยความเคารพ แต่เช้าวันนั้น เธอเผาฉันทั้งเป็น เสียงของสามียังดังในหัว คำพูดเย็นชา ไร้ความลังเล ลูกฉันไม่เท่ากับคนของฉัน ประโยคนั้นฝังลึก ลึกจนหายใจไม่ทั่วท้อง ฉันลืมตาขึ้น มองผู้คนรอบตัว แต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในฉันกำลังพัง ฉันรู้สึกเหมือนถูกถอดเสื้อผ้าออกกลางถนน ทั้งที่ร่างกายยังคลุมอยู่ แต่ศักดิ์ศรีถูกฉีกจนไม่เหลือ ลูกขยับตัวอีกครั้ง เสียงหายใจเปลี่ยนจังหวะ เหมือนกำลังฝันไม่ดี ฉันรีบโยกตัวเบาๆ ปลอบเขา ทั้งที่ตัวฉันเองยังต้องการการปลอบ น้ำตาหยดลงบนแขนเสื้อ ซึมเข้าเนื้อผ้า อุ่น และหนัก ฉันไม่เช็ด ปล่อยให้มันไหล เพราะไม่มีใครเห็น รถเมล์แล่นผ่านตึกสูง กระจกสะท้อนแสงแดดจ้า แสบตา ฉันคิดถึงวันที่อุ้มลูกกลับบ้านครั้งแรก ทุกคนยิ้ม ทุกคนแสดงความยินดี ภาพนั้นตัดกับวันนี้ เหมือนเรื่องของคนละชีวิต ฉันเริ่มตั้งคำถาม ว่าฉันพลาดตรงไหน หรือความรักของฉันมีค่าน้อยเกินไป อกแน่น ลมหายใจติดขัด แต่ฉันยังนั่งตรง เพราะฉันรู้ ถ้าฉันล้ม ลูกจะไม่มีที่พิง ฉันก็มองเขาอีกครั้ง ขนตายาว แก้มอุ่น นิ้วเล็กกำแน่น ภาพนั้นทำให้หัวใจฉันสั่น ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรักจนเจ็บ ฉันเริ่มรับรู้ ว่าความเจ็บปวดนี้กำลังเปลี่ยนฉัน เปลี่ยนจากผู้หญิงที่เคยรอความรัก เป็นผู้หญิงที่ต้องลุกขึ้นปกป้อง รถเมล์ยังวิ่งต่อ ถนนทอดยาว ไม่รู้จุดจบ และในอกของฉัน ความเจ็บยังคงอยู่ ความกลัวยังไม่หาย แต่แรงเต้นของหัวใจ เริ่มหนักแน่นขึ้น เหมือนกำลังเตรียมรับบางอย่าง ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของฉันอีกครั้งรถเมล์ค่อยๆชะลอ ฉันลุกขึ้นยืน แม้ขาจะยังสั่น แต่หัวใจมั่นคงกว่าตอนขึ้นมา ฉันก้าวลงจากรถ พื้นถนนแข็ง จริง และเย็น แต่ฉันยืนอยู่ได้ โดยไม่ล้ม ลมพัดผ่านใบหน้า พาเอากลิ่นฝุ่น กลิ่นชีวิต กลิ่นความจริง ฉันมองท้องฟ้า สีไม่สด แต่กว้าง กว้างพอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ลูกขยับในอ้อมแขน ลืมตาขึ้น มองฉัน สายตานั้น ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการดูถูก มีเพียงความไว้ใจ ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เป็นรอยยิ้มที่เจ็บ แต่จริง ฉันกระซิบกับเขา ด้วยเสียงแผ่ว แต่หนักแน่น แม่ยังอยู่ แม่จะไม่ทิ้ง แม่จะยืนให้ได้ บ้านหลังนั้นอาจไม่เรียกชื่อฉันอีก นามสกุลนั้นอาจไม่เหลือที่ให้ฉันยืน แต่ชีวิต ยังอยู่ในอ้อมแขนฉัน ทะเบียนบ้านถูกเผาไปแล้ว แต่ความเป็นแม่ ไม่มีใครเผาได้ ฉันหันหลังให้ถนนเส้นเดิม ก้าวไปข้างหน้า ทีละก้าว ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหน รู้เพียงว่า ฉันจะไม่ยอมให้ใคร พูดกับลูกของฉันอีก ว่าเขาไม่เท่ากับใคร เพราะสำหรับฉัน เขาคือทั้งชีวิต และตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันเลือกจะมีชีวิตอยู่ เพื่อเขา และเพื่อตัวฉันเอง